สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม Pixel Smash นะเป็นเกมที่ไม่ใช้เน็ตนะ วันนี้เราจะมาโชว์ความโหดนะความโหดของเรานะ เป็นเกมที่ไม่ใช้เน็ตนะย้ำ no online นะ no online เกมนี้เป็นเกมที่ดีนะ ดีมากเลยนะแต่ตอนนี้น่าจะไม่มีอยู่ใน Play Store นะ ขอย้ำนะน่าจะไม่มีอยู่ใน Play Store นะ เราก็จะเริ่มมันเลย เกมมันคล้ายมาริโอนะคล้ายมาริโอนะใครเคยเล่นมาริโอนะ ก็แบบมันนะ เปิดก่อนได้เปรียบนะแป๊กเนี่ยแตกหนึ่ง ควักมาแตกสองนะแตกสองโหดไหม เกมนี้เสียงมันสนุกนะแต่ปิดไว้ก่อนเถอะเสียงมันดังนะเราไม่เปิดเสียงนะ ของโหดของพี่ชูแวบชูแวบชูแวบแตกนะ อันนี้นี่ยิงคนนะไม่ได้ยิงหมดนะ ควักไปแตกหนึ่งแตกสองแตกสามสวยพี่สวย ปัง ปังปัง โอ้ เราก็เป็นที่หนึ่งนะเดี๋ยวตอนนี้เราเป็นที่หนึ่งนะ ไม่มีใครสามารถฆ่าเราได้นะเพราะเราโหดนะ โคตรโหดนะ ควักไปก็แตกควักไปก็แตกนะ ปึ๊บ สวับปึ๊บแตกปึ๊บแตก เราก็ดูกันนะน่ะเกิดตัวสุดท้ายนะ ควักมาปึ๊บแตกเอาไม่แตกเฮ้ย ยิงเจ้าหนึ่งโปเลย แมวนะแตก แตกสิ แตกเลย เก็บลูกกระสุนก่อนนะ เราก็เพิ่ม power ของเรานะตัวมันจะใหญ่ขึ้นนิดหน่อยนะ เชื่อ จบนะ กดติ๊กออกก่อนนะ <laughs> ไม่งั้นมันจะดูรายการนะ เกมนี้มันโฆษณาโคตรเยอะเลยนะ มันก็จบไปหนึ่งนะ โอ้ ขึ้น Go IV นะ บอกแล้วว่าพี่มันโหดนะพี่โหดทุกเกมนะอันนี้พี่ไม่ได้โม้นะ นี่มันคือเรื่องจริงนะ
Nope.
ถ้าน้องไม่เชื่อพี่จริงๆน้องไปถามลุงของพี่ได้นะ ลุงของพี่ใจดีนะ เชื่อพี่นะน้องต้องไปถามลุงของพี่นะ นี่มันคือเรื่องจริงนะ พี่ก็โหดได้มาจากลุงนะ โหดได้มาจากลุงนะ น้องก็ต้องเข้าใจความโหดของพี่นี่ มันเหนือธรรมชาตินะ <laughs> เหนือธรรมชาตินะ ชูแวบชูแวบชูแวบแตกนะน่าเห็นไหม ปึ๊บแตก เอาไม่แตกเอาแตก จุ๊บจุ๊บแตก บอกแล้วว่าพี่มันโหดนะ พี่โหดทุก game นะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแตกอ่ะ ก็แตกเฮ้ย โอน skill มันสะท้อนนะตัวเมื่อกี้ แล้วก็ปุ๊บฟันไปหนึ่ง ฟันไปสองสาม จบนะ แล้วว่าความโหดของพี่นี่มันระดับพอๆกับพระเจ้านะ ระดับพอๆกับพระเจ้านะ วันนี้ลิ้นไม่พันนะเพราะมันคือเรื่องจริงนะ พี่มันโหดจริงนะ ความโหดของพี่นี่เป็นที่ประจักษ์นะเป็นที่ประจักษ์ใครๆก็รู้ว่าพี่โหดนะ ตอนสมัยมัธยม พี่เป็นคนเปิดก่อนนะ พี่เปิดกับโรงเรียน อนุบาลนะ พี่เปิดก่อนนะ พี่ <laughs> เปิดก่อนนะ หมายถึงเปิดปลากระป๋องให้เด็กมันกินนะ
Nope.
<laughs> โอ้ โอ้โดนฟันเห็นไหม บอกแล้วว่าพี่โหดนะ ขนาด คนฟันยังไม่ตายนะเมื่อกี้นะ เพราะพี่มีอัตราการหลบหลีก skill นะ ชวบแน่แตก ควักไปแตกสองนะสาม โอ้ มันได้อาวุธพิเศษเราก็ต้องไม่เข้าใกล้มันนะ ปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ นี่เห็นไหม stop เฮ้ย step stop ได้ไง ควักไปแตกแตกแตก ปึ๊บปึ๊บ จบนะ พี่มันโหดนะพี่โหดจริงนะพี่ไม่ได้โม้นะแต่พี่ขี้โม้นะ
Nope.
โอ้ ตัวละครก็ดีนะดีพอตัวนะ คลิปก็มีเท่านี้นะครับผม ขอบคุณที่เข้า มารับชมนะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมมากๆเลยครับขอบคุณสำหรับที่ติดตามคลิปนะ บ๊ายบายขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ